หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับป้องกันไอพิษถ้ามีสารเคมีมาเข้าห้องนี้ไปเลยครับแล้วก็ประตูนี่ยังหนาเลย นะฮะ ไปเบิ่งกันครับมีระบบล็อกมีประตูสองชั้นเลยนะฮะโอ้หนึ่งชั้นสองชั้น ห้องนอนของท่านไกรสรพรมวิหารอยู่นี่ฮะ โอ้โหมี คุดหรือเป็นจังสี อืมเป็นทำเป็นป้องเลยฮะ ปาดคือเงาเท่าละบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับ หนาวอีกแล้วเนาะเราผู้แซ่ผู้สาว เฮ็ดหยังกันนี่เฮ็ดหยังกัน ไป สบายดีไปเวียงไส้ทั้งพีบ่
เออแม่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
กำลังสิไปดิ้นไสนี่
บ่ไปอยู่นี่กินดงล่ะ
อยู่นี่กันเล่นบ่นึกว่าเอ็ดงานหยังกัน บ่มีงานหยังกันเนาะ
บ่มี
โอเคอันนี้บ้านหยังอันนี้
หัวคัน
หัวขั้นอุ้ยระวังรถยับเข้ามาระวังรถ ระวังรถเด้อเห็นแต่งตัวงามกันทุกคน
กินดอง
กินดองบ่โอ้งานกินดองโอ้อยู่นี่เนาะอยู่บ้านนี้เนาะ โอเคขอบใจเด้อเฮาถามทางเราอันนี้ หมอกหรือควัน หมอกเนาะ หมอกเนาะ <laughs> โอเคครับแวะทักทายน้องๆเดี๋ยวเฮาต้องแล่นเขาดินแดนในหมอกด้านหน้าบุเลยครับดินแดนในหมอกหมอกทางนั้นเลย ปะ ไปกันเด้อบ๊ายบาย มีแต่คนงามๆมีแต่คนผู้ใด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 กินดองผู้นี้บ่ผู้นี้บ่
แม่นเข้าบ่มา
บ่มาบ่
เลย
โอเค <laughs> เอางานกินดองฮะ โอ้ยแล่นเขาดินแดนในหมอกต่อเฮา โอ้ยหนาวอีกแล้ว โอ้โหหมอกปกคลุมเลยฮะ อยู่อยู่อ่าซ้ำเหนือเมื่อกี้แดดยังออกอยู่ขี่ออกจากซ้ำเหนือแป๊บเดียวฮะหมอกเต็มเลยหมอกเต็มเลยฮะ โอ้ สุดยอดหนาวอีกแล้วเมื่อวานก็หนาวสั้นมื้อนี้ก็ยังสิมาหนาวสั้นอีกอยู่ โอ้โหสุดยอดเลยครับโอเห็นยังเลย หัวเก้าครับเป็นสะพานเก้า สะพานตั้งแต่สมัยตะกี้ตะก้อนเลยนะครับเป็นสะพานประวัติศาสตร์อีกเส้นหนึ่งนะฮะ สะพานสะพานประวัติศาสตร์ แม่นบ่ฮือ แม่นอยู่ได้แล้วเนาะมันข้ามได้อยู่บ่ ข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ ข้ามบ่ได้ฮะ โอ้พังละ ข้ามบ่ได้ฮะ เออแต่เห็นเขาติดป้ายอันนี้เฮาก็เลย จงมาเบิ่งนะฮะ ป้ายอย่างน้อ เพียบเลย หลายประเทศนะประเทศไทยก็มี เป็นครัวโบราณเลยฮะครัวเล็กโบราณ น่าจะไซตั้งแต่สมัยสงครามพุ่นแล้วนะฮะ สมัยสงคราม ครัวเล็กโบราณเลยนะครับปัจจุบันก็กลายมาเป็นครัวนะฮะ สะพานปูนนะฮะมีสายน้ำ พวกกับปกล้าย้างไป ก็ย้างอยู่นั่นแหละโยมโยมโยม ย้างย้างไป โอ้ สะพานโบราณเลย สุดยอด มีสายน้ำ มีมีคนย้างอยู่ ย่างโบราณเลยฮะ มีสายน้ำอยู่ข้างใต้ ก่อนเข้าเวียงไส้นะฮะบอกกล้าย่างไปไกล <laughs> ก่อนเข้าเวียงไส้นะฮะอืม มีเบิดเลยนะฮะ มีป้าย เขียนไว้น่าจะเป็นสถานที่แลนด์มาร์คท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเค ขัวน้ำนัวอ๋อขัวน้ำนัว น้ำนัวฮะ ไปไปเวียงไส้ดีกว่าที่คำที่มืดเฮาไปอีกหลายบ่อนอยู่ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้อยู่ที่ซ้ำเหนือแขวงหัวพันนะครับหัวพันฮะ อยู่ที่แขวงหัวพันภูเขาย่างหลายเลยป่าไม้เขียวขจีภูเขานี้เต็มไปด้วยป่าไม้ทั้งนั้นเลยนะฮะ สวยงามมาก เมืองไส้เวียงไส้ยินดีต้อนรับเมืองเวียงไส้ยินดีต้อนรับ พอแล้วเวียงไส้ เป็นเมืองเวียงไส้ฮะ เป็นเมืองน้อยๆที่ซ่อนอยู่ตามเอ่อท่ามกลางขุนเขาล้อมรอบ เลาะเบื้องเมืองกันจังหน่อยฮะ เมืองเวียงไส้ เอาน่าจะขี่ซื้อไป ขี่ตรงไป โอ้ เมืองใหญ่อยู่ได้นี่ร้านค้าร้านขายกันหลายฮะ เดี๋ยวต้องหาอย่างกินอยู่นี่นะครับมื้อนี้มากินข้าวเช้าอยู่เมืองเวียงไส้นะฮะก่อนออกเดินทางต่อขวามือนี้เป็นตลาดสดนะฮะ เมืองเวียงไส้ขี่เข้ามาครับต้องขี่เข้ามา ต้องเจตนาเข้ามาตั้งใจที่จะเดินทางเข้ามานะครับ ก็ฮอดแล้ว เป็นอนุสรณ์จารึกนะครับ เอาละครับมาฮอดแล้วครับเมืองเวียงไส้นะฮะก็เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์นะครับก็จะมีถ้ำผมเห็นเมื่อกี้นี้มีถ้ำของอดีตท่านผู้นำนะครับเคยน่าจะมีเรื่องราวอยู่หันเดี๋ยวไหนเฮาไปเบิ่งกันก่อนที่เฮาจะเข้าไปหาของกินนะฮะน่าจะเข้าไปนี่ละมั้ง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรถ้ำแผนการ ตัวนี้น่าจะเป็นอนุสรณ์นะครับอนุสรณ์สถาน อนุสรณ์เจดีย์เพื่อรำลึกเมืองเวียงไสโอ้ติดป้ายทั้งเทิงภูเขานำครับเห็นป้ายแล้วครับถ้ำทันไก่สอนพรหมวิหารเลี้ยวซ้ายร้อยเมตรถ้ำทันสุภานุวงศ์เลี้ยวขวาสามร้อยเมตรนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปถ้ำทันไก่สอนพรหมวิหารก่อนนะครับแดดอย่างแรงเลยเดี๋ยวแดดนะครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวเย็นสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะดินแดนแห่งนี้คือดินแดนประวัติศาสตร์นะครับซึ่งท่านผู้นำท่านไก่สอนพรหมวิหารนะครับกับท่านสุภานุวงศ์เคยมาอยู่ที่นี้มาก่อนนะครับเฮาใดเฮาไปเบิ่งกันครับ ห้าพัน โอเคครับได้แล้วได้แล้วครับไปซื้อปีมาเมื่อกี้นี้บอนซื้อปีอยู่ห้างประมาณสามร้อยเมตรหมดแล้วนะฮะอันนี้เป็นถ้ำของท่านไก่สอนพรหมวิหารส่วนถ้ำของท่านสุภานุวงศ์บ่ได้เปิดครับโอเคเฮาเบิ่งถ้ำเดียวก็พอแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยไปหาอย่างกินทางเข้าถ้ำฮะไปบัดนี้สิพาเข้าไปเบิ่งถ้ำประวัติศาสตร์นะครับซึ่งในอดีตนะครับประธานประเทศนะครับอดีตประธานประเทศท่านไกรสอนพรหมวิหารนะฮะเคยมาอยู่ในนี้ฮะเคยมาเป็นฐานบัญชาการนะฮะปีนขึ้นบ่ย่างขึ้นครับตะกี้บ่ได้มีบันไดยังซี่ได้สมัยท่านไกรสอนมาอยู่แรกๆน่าจะเป็นปีนขึ้นมาครับปีนขึ้นมาเรือนพักผ่อนเอาครับเข้าไปทำท่านไก่สอนพรหมวิหารนะฮะมืดเลยเป็นถ้ำแต่ว่าเปิดไฟไว้อยู่นะฮะเป็นถ้ำประวัติศาสตร์ส่วนถ้ำของท่านสุภานุวงศ์นั้นก็ปิดไปแล้วนะครับมีบอนหนังนะฮะอู้ยังเย็นเลยนะอู้สุดยอดมากเลยเดี๋ยวเราไปทางพีก่อนทำท่านไกรสอนทางพีก็เป็นทางออกห้องน้ำลงไปนี่บ่ โอ้โหเป็นห้องโถงเลยโอ้อันนี้เป็นส้วมตัวนี้ เป็นห้องน้ำ เป็นส้วมฮะเป็นส้วม เป็นถ้ำเข้าไป แล้วก็ปิด ตันละทั้งพุ่นน่ะ โอเค โอ้มีคนมานำเฮาอยู่ฮะดูว่าเฮามาคนเดียว มีคนมากับเราด้วยนะฮะ ทำประวัติศาสตร์ โอ้ก็เป็นแต่อยู่เนาะเพราะว่าอากาศเย็นนะครับ ทำท่านไกรสอน แต่เสียดายทำของท่านสุภานุวงศ์ เออทำของท่านสุภานุวงศ์บ่ได้เปิดนะครับเปิดเฉพาะของท่านไกรสอนผู้วิหารเดี๋ยวเราไปอีกทางนึงฮะ เป็นถ้ำยังใหญ่เลย โอ้โห สบายดี ห้องล้างหน้า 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 <laughs> ล้างหน้านี่แล้วก็ชมวิว ข้างนอก ตะกี้คือสิยังบ่มีเออหรือว่ามีแล้วเล็ก น่าจะมีแล้วอันนี้เป็นห้อง ปฏิบัติการนะฮะ เอาละครับมาอีกห้องหนึ่งฮะ อันนี้ประตูย่างใหญ่เลยนะครับ แสดงว่าเป็นห้องพิเศษนี่คือห้องพิเศษนะครับห้องป้องกันนะครับไอพิษจากเคมีหนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับป้องกันไอพิษถ้ามีสารเคมีมาเข้าห้องนี้ไปเลยครับแล้วก็ประตูนี่ยังหนาเลย นะฮะ ไปเบิ่งกันครับมีระบบล็อกมีประตูสองชั้นเลยนะฮะโอ้หนึ่งชั้นสองชั้น แล้วเข้ามาด้านในกัน นี่เลยครับ จะเครื่องอย่างเอากับบูคือกัน เครื่องอย่างนี้ เครื่องอย่างสักอย่าง อืม เครื่องน่าจะดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามานะน่าจะเป็นเครื่องดูดอากาศเพราะว่าเข้ามาในห้องนี้ ปิดครับปิด เป็นห้องปิดนะฮะประตูนี้แบบอย่างแข็งแกร่งย่างหนาเลยประตูย่างหนาเลยนะฮะนะมีมือจับล็อกจับดีเลย แล้วก็มี เตียงนอนนะฮะมีเตียงนอนอยู่บอนนี้มีมองหนัง จับดีเลยผมว่ากันระเบิดได้สบายเลยนะฮะ กันไอเคมี โอเค ระบบล็อกฮะ ไป ออกไปเลี้ยวซ้าย เบิ่งดูคืออย่างโอ้โหห้องนี้คืออย่างวะ อืม ห้องเก็บเสบียงอาหาร อ๋อ ในตะกี้ห้องนี้ก็มีความสำคัญนะครับกับปากท้องนะฮะ กะเก็บเสบียงอาหารกะสิเก็บอยู่ในนี้แหละ ห้องเก็บเสบียงอาหาร ป้าเดี๋ยวออกจากห้องป้องกันไอพิษเคมี เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาครับเป็นไม้ฮะ เป็นไม้คืออย่างน้อนี่เนาะ โอ้นี่ห้องนอนเลยดู ไม่มือ แม่นครับห้องห้องนอนทหาร ห้องนอนทหารถัดมานี่จะเป็นห้องนอนของทหารก็จะเป็น ไม้จับดีแล้วก็มีนี่ฮะหลังคาเอาไว้กันน้ำหยด ห้องนอนลูก ห้องนอนเด็กน้อยอันนี้นะเด็กน้อยซิมากองอยู่นี้ อันนี้พิเศษนะยังน้อยครับ ห้องนอนของท่านไกรสรพรหมวิหารอยู่นี่ฮะ โอ้โห นี่ ห้องนอนของท่านไกรสรสิอยู่ในนี้ อันนี้ห้องลุนะฮะแล้วก็ห้องของทหารป้องกันทหารที่จะมาป้องกันท่านไกรสรก็จะมานอนห้องนี้ครับแมนอยู่ นอนห้องนี้ หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสามอันนี้ห้องนอนลุของท่านไกรสรแล้วก็ห้องนอนท่าน ไกรสรนะฮะเข้าไปครับ ท่านไกรสรเคยนอนอยู่นี่ครับ อืม นี่คือเตียงที่ท่านนอนนะฮะ ห้องนี้บรรยากาศ บรรยากาศที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นจุดที่ ท่านไกรสรนะครับอดีตประธานประเทศนะครับกะเพิ่นเคยได้มาพักอาศัยอยู่ในนี้นะฮะในสมัยแต่กี้แต่ก่อนพุ่นละนะครับ ถือได้ว่าปลอดภัยมากเลยแถวนี้นะฮะท่านเคยอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้กลิ่นไอ ความโบราณนะครับกลิ่นไอของอดีต แล้วก็ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเอ่อ หนังเล่นประมาณนี้แหละนะครับ ห้องหนังเล่นน่าจะเป็นห้อง นะ ห้องเอ็ดงานห้องเอ็ดเวียกนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้คืออย่าง โอ้โห ขุดเอาเลยนี่นี่ฮะ ขุดเอาหรือว่าเป็นดังธรรมชาติแต่เบิ่งเบิ่งคล้ายๆก็ ขุดขุดหรือเป็นจังสี อืมเป็นทำเป็นป้องเลยฮะ ปาดคือเงาเท่าละบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับ สุดยอดเลย มีสายไฟลงไป ด้านในโอ้โหทำแบบ ใหญ่มากนะ ไปให้บุญสิเป็นอย่างเข้าก็ยังบูกันแต่ฮู้ว่าทำนี้ใหญ่มากเลยนะครับเข้ามาเป็น ศูนย์บัญชาการ ใหญ่มากนะ เอาสามารถมาท่องเที่ยวได้ครับอยู่เวียงไซนะฮะ เมืองเวียงไซ อ๋อห้องประชุม ห้องประชุมส่งเสริม ห้องประชุม เป็นถ้ำที่อยู่ใต้ เอา อันเดียวกัน อ่าเอามาเบิ่งกันครับอันนี้เป็นโต๊ะประชุมนะฮะโต๊ะประชุมท่านไกรสอนจะนั่งอยู่นี้นะฮะนี่ฮะ ไกรสอนพรหมวิหารท่านนั่งอยู่นี้ ต่อไปนะครับเบิ่งไผ่หนังครับขวามือนี้เป็นท่านหนูฮักครับท่านหนูฮักนี้จะนั่งอยู่นี้เลยครับนี่ฮะเก้าอี้ตรงนี้เลยท่านหนูฮักนะฮะ อันนี้เป็นท่านข้ามไตท่านข้ามไตสีหนังอยู่นี้ อันนี้ท่านพูนสีประเสริฐนะครับท่านพูนสีประเสริฐกับสีหนังอยู่นี้นะฮะ อันนี้ท่าน สิมพร แล้วก็ ท่านผู้มี อันนี้ผู้ใด โอ้นี้ ท่านสุภานุวงศ์ท่านสุภานุวงศ์สีหนังอยู่นี้ นะครับนี่คือห้องประชุมที่ ถือที่ว่า มีท่านอดีตท่านผู้นำนะครับเคยมานั่งอยู่นี้นะครับ แล้วก็ประชุมกัน นั่งประชุมเป็นห้องประชุมนะครับ ไปผมพาเบิ่ง อย่างเรียวๆเลยนะครับอย่างเรียวๆเลยเพื่อเพื่อนๆอยากจะเดินทางมานะครับซำเหนือนะฮะ ก็มาได้นะครับแขวงหัวพัน มีธรรมสำคัญสำคัญมากมายห้องพักผ่อนนะครับ อันนี้ ห้องพักผ่อนห้องพักผ่อน ถ้าคุณคือเป็นทางออกแล้วนะฮะ เป็นห้องนอนเล่นนอนพักผ่อนนะครับ ทำนะเห็นบ่ ทำอีหลีเลยเป็นทำขนาดใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวผมต้องย้างออกทางเก้านะครับอ๋อนี่คือโต๊ะประชุมนะครับโต๊ะประชุมซึ่งมีผู้นำ สำคัญสำคัญนะครับได้มานั่งอยู่จุดตรงนี้เลยนะฮะ จุดตรงนี้เลย ปะเดี๋ยวมุด อุโมงค์นั้นออกไปนะฮะ เอาละครับมาได้นะครับสำหรับ ถ้ำของ ท่านไกรสรพรหมวิหารนะครับ อลังการงานสร้างมากเลยนะครับเข้ามานี่เย็น เย็นเย็นเย็นตลอดเลยนะ สุดยอดขุด <laughs> น่าจะขุดเอาบ่บ่น่านะ อืมขุดได้บ่ เพราะว่ามันเป็นอุโมงค์ไปยังซีเลยถ้าขุดนี่ก็แบบว่าโอ้สุดยอดเลย นะใส่เครื่องขุด ขุดเชื่อมโยงระหว่างถ้ำผุนกับถ้ำผีสองถ้ำ ป้าเดี๋ยวไปหาอย่างกินก่อนรู้สึกว่าท้องร้องนะฮะท้องห้องละ แสบกระเพาะแล้วตอนนี้นะฮะ ห้องท่านไกรสอนนอนนี้ ท่านไกรสอนเคยนอนที่นี่นะ ห้องเด็กน้อยห้องทหารป้องกัน และก็ พิเศษก็นั่นก็คือห้องป้องกันไอเคมีนะครับห้องลบสารเคมีถ้าเกิดมีสารมีการ โยนระเบิดสารเคมีลงมานะครับก็จะเข้าห้องนี้ปิดประตู double lock สอง สองล็อกเลยนะฮะ สองล็อกเลยอันนี้ท่อ ท่อที่ต่อเข้าไปด้านใน ทุกอย่างยัง ได้กลิ่นไอ ของอดีตอยู่นะครับ เอาละครับ ผมก็พามาเที่ยว นะฮะเปิดอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับ อันนี้คือสางเลยเนาะ หินงอกหินย้อยหินย้อยเลยนะ สางเลย โอ้ยังไงเลยครับอากาศเย็นมากเลย เย็นสดชื่น เดี๋ยวนี้ก็มีบันไดขึ้นสบายเลยนะ อยากมาเที่ยวท่องเที่ยวนะฮะตะกี้น่าจะเหมือนบันไดน่าจะเป็นทางดินปกติ ป่ะเดี๋ยวเข้าไปหาอย่างกินอยู่ที่ตัวเมืองเวียงไส้นะครับก่อนออกเดินทาง ไปต่อ ไปทางไหนเนาะ ไปทางไหนนั้นผมก็จะมูกันนะฮะอยู่นี้มีต้นจำปา ต้นจำปาต้นจำปานะฮะภูเขา หินปูนด้านในมีถ้ำซ่อนอยู่นะครับ โอเคครับมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์นะฮะ เปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับถ้ำแห่งนี้นะฮะ มาเที่ยวได้ครับ ที่เมืองเวียงไส้เด้อ คุณนะ เดี๋ยวเราไปเอารถเฮาแล้วกันแป้น ออกไปนะฮะทางนี้จะเป็น เฮือนน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มีเฮือนทั้งพุ้นอีก เฮ้อเฮือนอย่างนี้คือเป็นไม้งามแท้ จะได้ได้มาแล้วก็ยาวๆครับพาไปเบิ้ง พาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ บริเวณเอ่อนาธรรม เอ่อ ท่านไกรสรพรหมวิหารนะฮะ อันนี้เป็นเฮือนที่น่าจะถือสร้างขึ้นมาใหม่นะ แมนอยู่เป็นเฮือนพักผ่อนนะ น่าจะเป็นเฮือนตากอากาศพักผ่อน ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับให้ ลูกๆหลานๆได้เข้ามาเบิ่ง ไปเดี๋ยวพาไปย่างไปเบิ่งเฮือน หลังนี้ ทางพี่ก็มีทำทางทางเข้าทำเนี่ยนะ โอ้ เป็นหลังคาไม้ หลังคาไม้ เป็นหลังคาไม้เฮือนครัวโอ้เฮือนครัว อ๋อเป็นเฮือนครัวครับ เฮือนครัว เฮือนครัว ใส่ประกอบอาหารใส่ปรุงอาหารตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดสามฮอตหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ตรงนี้คือเฮือนครัว เป็นหลังคาไม้คลาสสิกมาก ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคหิวข้าวแล้วเดี๋ยวออกไปหาอย่างกินก่อนดีกว่า มาเที่ยวได้นะครับทำเอ่อไกรสรพรหมวิหารนี้แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะครับแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลย สวยงามพร้อมนะครับ แล้วก็ยังเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง ได้มาเที่ยวได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ มาได้ครับขี่รถมาโลดหรือว่าจะนั่งเครื่องบินมาก็ได้ถ้าขี่รถมากะ เมื่อยในจักหน่อยเด้อ <laughs> เฮามาทางใดเฮาก็ต้องเมื่อทางนั้นเนาะ โอ้ถ้าไปทางอื่นนี่แห้งไก่ก็เก่า <laughs> โอเค